บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุน สกุลเงินบาท ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุน จากการออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อ GC ในฐานะผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์ระดับสากล หนึ่งในแกนนำของกลุ่มปตท ปัจจุบัน GC มีกำลังการผลิตสูงถึง สิบสี่ ล้านตันต่อปี นับเป็นบริษัทที่มีกำลังการผลิตปิโตรเคมีครบวงจรมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีโรงโอเลฟินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และฐานการผลิตรวมกว่า เก้าสิบ แห่งทั่วโลก ครอบคลุมผลิตภัณฑ์สำหรับหลากหลายอุตสาหกรรม ตั้งแต่ปิโตรเคมีขั้นต้น ไปจนถึงพลาสติกชีวภาพ และเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษ หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุน GC ในครั้งนี้ จึงเป็นโอกาสลงทุนในธุรกิจเคมีภัณฑ์ระดับโลก ที่พร้อมแสวงหานวัตกรรมใหม่ๆ และมุ่งเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืน โดย GC เป็นบริษัทหนึ่งเดียวในโลกที่ได้รับการจัดอันดับจากดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์ Dow Jones Sustainability Indices หรือ ดี เจ เอส ไอ ในกลุ่ม World Index ให้เป็นที่หนึ่งในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์ด้วยคะแนนสูงสุด หก ปีต่อเนื่อง โดย เอส แอนด์ พี Global ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการเป็นองค์กรต้นแบบความยั่งยืนระดับโลก และปัจจุบัน GC เดินหน้ากลยุทธ์การเติบโต สู่ธุรกิจมูลค่าสูง คาร์บอนต่ำ อย่างมั่นคงและยั่งยืน ครอบคลุมธุรกิจเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษ ที่ต่อยอดศักยภาพของ Allnex ผู้ผลิตเรซินสารเคลือบผิวชั้นนำของโลก และธุรกิจพลาสติกชีวภาพ หรือ Bioplastics ผ่าน NatureWorks ซึ่งกำลังก่อสร้างโรงงานแห่งที่สองของโลก ในจังหวัดนครสวรรค์ นอกจากนี้ GC ยังได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือขององค์กรในระดับ Investment Grade จากบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือ หรือ Credit Rating Agencies ชั้นนำระดับโลก สาม แห่ง คือ Fitch Rating เอส แอนด์ พี Global Rating และ Moody's สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของ GC ในเวทีโลก และยังคงมุ่งมั่นที่จะรักษาอันดับความน่าเชื่อถือในระดับ Investment Grade ต่อไป ซึ่ง GC ได้ดำเนินการตามแผนลดภาระทางการเงิน หรือ Deleveraging Program อย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด GC ได้ออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนสกุลเงินเหรียญสหรัฐ ทำ Asset Monetization เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารสินทรัพย์ และอีกหนึ่งแผนสำคัญส่งท้ายปีนี้ คือการออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนสกุลเงินบาทชุดใหม่นี้ ที่จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งทางการเงิน รักษาอันดับความน่าเชื่อถือ รวมถึงเป็นการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจของ GC ให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป หุ้นกู้ลักษณะนี้ยังมีบทบาทสำคัญต่อโครงสร้างเงินทุนของ GC เพราะสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือจะนับมูลค่าครึ่งหนึ่งเป็นทุนและอีกครึ่งหนึ่งเป็นหนี้ ในขณะที่มาตรฐานบัญชีกำหนดให้ทั้งหมดเป็นทุน ซึ่งจะแตกต่างจากการออกหุ้นกู้แบบทั่วไปที่ถูกนับเป็นหนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงช่วยเสริมฐานะทางการเงินของบริษัทให้มั่นคงกว่าการออกหุ้นกู้ทั่วไป GC มีอันดับความน่าเชื่อถือขององค์กรที่ระดับ ดับเบิล เอ ลบ แนวโน้ม มีเสถียรภาพ หรือ Stable เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนของ GC ในครั้งนี้มีอันดับความน่าเชื่อถือระดับ A เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัด โดยหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ของ GC จะให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ในช่วง ห้า ปี หก เดือนแรกที่ สี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยจะปรับทุกๆ ห้า ปี โดยใช้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปี บวกส่วนเพิ่มคงที่ในอัตรา สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และบวกส่วนเพิ่มตามระยะเวลาตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยกำหนดชำระดอกเบี้ยทุก หก เดือน เตรียมเปิดเสนอขายระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาท ผู้ที่สนใจลงทุนในหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนของ GC สามารถติดต่อได้ที่สถาบันการเงินทั้ง สิบสอง แห่ง